บอกเลยนะจ๊ะ คอนวันนี้ใครไม่ดูถือว่าพลาด คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ สองแสบน่ารักมาก คอนคู่มันดีแบบนี้ ห้ามพลาด แม้แต่ช็อตเดียวอ่ะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ดูจากการแต่งตัวก็แบบ ชุดแดงมาเลยนะจ๊ะ ชุดแดงมาเลยจ้า น่ารักมาก สวยหล่อคือแบบ วันนี้มีครบ มีครบองค์จ้ะ มีครบองค์ คือแบบน่ารักจริงๆ คนโก้เขาทำผมแบบนี้หล่อมากเนาะ ชอบอะบุ๋มบุ๋มว่า น้องน่ารักดี ดูเด็กดี ไปปลายก็น่ารัก ดีงามมากทุกคนวันนี้ บอกเลยใครไม่ได้ดูนะพลาดจริงๆ คือแบบมีครบ ครบองค์ที่เราต้องการ อืม คิดดู น่ารักขนาดไหน ห้ามพลาดแม้แต่ช็อตเดียวอะเอาจริง ห้ามกระพริบตากระพริบตาปุ๊บเนี่ย คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย ก็เวอร์เกิน บุ๋มเนี่ยว่าตัวเอง น่ารักมากทุกคนบอกเลย
นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจ้าเฮ็ดให้น้ำตา Afternoon. Good morning เลย Good morning. Good morning มันต้นเช้า ขอบคุณจ้า ทำไมเป็นทำอะไรมา พูดไป พูดไป แล้วนะ
คนเราทำไมจะไม่ต้องอาบน้ำ เรากล้ามาห้าม
ไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกันสร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
อ่ะช่วยกันมา ก็เรามันคิดไม่ไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
อยู่แค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา โอ้
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวันโยนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราก็เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ให้ทำไง
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วเขาร้องไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
เสื้อสียางหอดเพลงจบพอดี
ไป Go
เอาเบียร์กันไปกินนะไป
Let's go.
ไป
ก็เรามันคิดไปไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
ดูแค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา โอ้
ฉันลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน
ช่วยกัน
เรื่องรายวันวันโยนทิ้งไปอยู่ในแค่
อย่าทำแบบนี้ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีพอแค่นี้
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ให้ทำไง
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
ำเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้เต้า ว่า สวัสดีทุกคน.